นี้มิสเตอร์ชลพามาทำความรู้จักครับกับกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับเป็นกล้วยไม้ที่ เรียกว่าน่าปลูกเลี้ยงมากเพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายและดอกมีสีสันสวยงามมีสีสันที่หลากหลายนะครับ ก็บางท่านก็เรียกว่า เป็ดเหลียวหลังนะครับ เห็นไหมครับลักษณะเขาเหมือนกับ เป็ดน้อยเหลียวหลังนะครับนี่ฮะชัดชัดเจนคือดอกนี้ครับเห็นไหมครับบางคนก็เรียกว่านกกกไข่นะครับซึ่งเวลาเขาให้ดอกเป็นช่อแบบนี้นี่สวยจริงๆ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ ดูแปลกตา แล้วก็ถือว่า มีหลากหลายนะครับบางท่านเ เคยพบเห็นก็คือพวกประเภทนกพิราบก็จะคล้ายๆกันแบบนี้แหละครับ ส่วนลำต้นนะครับเป็นลำต้นแบบนี้ฮะอวบน้ำ นะครับแล้วก็มีการแตกหน่อเลี้ยงง่ายครับ ไพโรเทียครับ ไพโรเทีย